ก็เลยเอาร่างของน้องเนี่ยมาเผาที่วัดค่ะ
6:26 นาที เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย เนสกาแฟเบลนแอนด์บลู เมจิโปรซีโยเกิร์ตพร้อมดื่ม แอดด้าทูเดนซิตี้จากรองเท้าแอดด้า นมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อยได้นมได้เนื้อ
นี่คือผ้าอ้อมซันนี่เบบี้ บางกว่าสำลีแผ่นนุ่ม ส่วนการซึมซับแห้งวับ
Yes! ซันนี่เบบี้บางเฉียบซึมซับดี
ออมเบิ่มเบิ่มบัมบัมหยิบปุ๋ยกับวันขึ้นมาโอ้โหโอ้โหผลผลิตบึ้ม บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม
ปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยได้ผลผลิตเยอะท็อปวันปุ๋ยคุณภาพเป๊ะเลย
ICP
รักตัวเอง ชอบความท้าทาย ต้อง Royal D Whey ประกอบด้วยเวย์โปรตีนนำเข้าจากอเมริกา ทีมเลือก Royal D Whey เครื่องดื่มเวย์โปรตีน
จะตอนไหนเจมก็โชว์ฟันขาวมั่นใจ ใหม่ Oral-B 3D White ยาสีฟันสูตรฟันขาว มี Micro Polisher ช่วยขจัดคราบให้ฟันดูขาวขึ้นใน 2 สัปดาห์ พร้อมป้องกันคราบใหม่ ยาสีฟัน Oral-B 3D White
อยากทำให้ครบ ทานให้ครบ 5 หมู่ และเสริมโภชนาการ ดื่มเนสเล่บูสต์ช่วยให้แข็งแรง มี 6 สิ่งน่ารู้ใน 1 แก้ว โปรตีนเวย์แคลเซียม วิตามิน B12 วิตามิน E ไขมันมูฟา โปรไบโอติกส์ Search เนสเล่บูสต์อาหารสูตรครบถ้วน
นี่ รสดีสูตรใหม่ที่ผสมวัตถุดิบจากธรรมชาติ อร่อยกลมกล่อมกว่าเดิม
หอมกระเทียมจัง
รสหมูเน้นๆ
ครัวรสดี
ผมใส่ใจตัวเอง สแตมดื่มเมจิโปรซีโยเกิร์ตพร้อมดื่มแบบช็อตสูตรที่เมจิคิดค้น ผสานคุณประโยชน์ในขวดเดียว มีวิตามินซี มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ใหม่เมจิโปรซี
ปลาแซลมอนโลตัสเปลี่ยนใหม่ยังไง
ไม่เพราะแพ็คใหม่แซลมอนคุณภาพสายพันธุ์แอตแลนติก
ปลาแซลมอนแอตแลนติกโลตัสความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากสินค้าแบรนด์โลตัส
6:29 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เช่นเคยค่ะมีคลิปมาฝากคุณผู้ชมนะคะหนูน้อยอายุ3 ขวบอันนี้เป็นกระแสโอลิมปิกเลยนะคะพี่หนุ่ยสวัสดีพี่หนุ่ยก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นกระแสโอลิมปิกเพราะหนูน้อยคนนี้ได้รับแรงบันดาลใจ